ไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบไหน อย่าให้ชีวิตสะดุดเพราะปัญหาสุขภาพ The da Vinci Xi หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด แผลเล็ก ฟื้นตัวไว เข้าถึงตำแหน่งยากและซับซ้อน The da Vinci Xi หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด ออกแบบมาเพื่อการผ่าตัดผ่านกล้องแบบแผลเล็ก ซึ่งควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์แขนกล 4 แขน ทำงานเสมือนแขนและมือของศัลยแพทย์ที่เคลื่อนไหวอิสระและหมุนได้รอบทิศทาง โดยเฉพาะบริเวณซับซ้อนเข้าถึงยาก พร้อมด้วยกล้องความละเอียดสูง ช่วยให้การผ่าตัดตรงจุดและแม่นยำ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดประกอบไปด้วย 3 ส่วน ส่วนแรกเรียกว่า Surgeon Console โดยศัลยแพทย์ควบคุมการทำงานของแขนกลผ่านคอนโซลนี้ พร้อมจอภาพ 3 มิติแสดงให้เห็นอวัยวะภายในอย่างละเอียด ส่วนที่ 2 คือ Patient Side Cart หรือแขนกลทั้ง 4 แขน โดยแขนที่ 1 จะถือกล้อง และอีก 3 แขนจะถือเครื่องมือสำหรับผ่าตัด เช่น เครื่องมือจี้ หรือตัด ส่วนที่ 3 เรียกว่า Visual Cart สำหรับใช้ประมวลผลและควบคุมภาพระหว่างผ่าตัด การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ The da Vinci Xi สามารถใช้รักษาโรคได้หลายชนิด เช่น โรคปอดและช่องอก โรคทางเดินปัสสาวะ โรคช่องท้อง โรคทางนรีเวช โรคช่องปากและลำคอ โดยประโยชน์ของการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ The da Vinci Xi ได้แก่ การเข้าถึงตำแหน่งที่ยากและซับซ้อนได้เป็นอย่างดี เพิ่มความแม่นยำการผ่าตัดด้วยกล้องระบบภาพ 3 มิติ ลดการเสียเลือดและลดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัด หมดกังวลกับปัญหามือศัลยแพทย์สั่นด้วย Built-in Tremor Filtration ที่สำคัญคือเจ็บน้อยและฟื้นตัวไว รวมทั้งช่วยลดระยะเวลาพักฟื้นในโรงพยาบาล ด้วยประสบการณ์และความชำนาญของทีมศัลยแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพ พร้อมนวัตกรรมหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด The da Vinci Xi ข้ามข้อจำกัดการผ่าตัดแบบเดิม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ให้คุณกลับไปใช้ชีวิตในแบบที่ชอบ